ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเล็กๆนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับสำหรับท่านที่งบไม่มากนะครับงบไม่ถึงล้านนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่91ตารางวานะครับหย่อนอยู่นิดหน่อยนะเต็ม100ตารางวานะครับเต็ม1งานนะครับครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับถมให้แล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ย สวยเลยนะครับของเราเคลียร์ลิงให้เรียบร้อยนะครับนะเนี่ยนะ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับของเราน้ำไฟพร้อมนะครับที่ดินแปลงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ทางเข้ามาคร่าวๆนะครับเดี๋ยวตอนช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะพานำออกไป ตรงถนนทางเข้ามานะครับ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับเราวิ่งออกไปประมาณ850 เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่เส้น 3017 นะครับก็คือถนนที่มาจากตรงวัดไทรใหญ่นะครับแล้วตัดผ่านมาทางวัดยอดแล้วออกไปเส้น 340 นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ 850 เมตรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงวัด ไทรใหญ่นะครับตลาดน้ำไทรน้อยนะครับที่หลายท่านมากราบไหว้ขอพรนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็พาลูกพาหลานมาทำบุญมาไหว้พระนะครับจากตัวนี้นะครับไปถึงวัดไทรใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ9กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงถนนใหญ่หมายเลข346นะครับเข้ามาก็อยู่ที่2กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้ไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่28กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเราไปถึงจังหวัดปทุมธานีก็อยู่ที่44กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้ไปถึงศาลายาก็อยู่ที่32กิโลนะครับเนี่ยครับทางเข้ามานะเนี่ยครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยเนี่ยครับด้านข้างนะครับเราก็มีเพื่อนบ้านไหมครับเนี่ยบ้านหลังใหญ่นะเนี่ยครับ ถนนตัวนี้นะครับ เขายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์เรียบร้อยนะครับนะเนี่ยครับยกให้อบตแล้วนะครับเดี๋ยวอบตเขามีงบนะครับก็เดี๋ยวก็มาจัดการทำถนนให้ดีขึ้นนะครับอันนี้เขายกแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมก็มาทางกับ หน่วยงานอบตนะครับพอดีเขาบอกแล้วนะครับว่านี้ยกให้เป็นของอบตยกให้หลวงเรียบร้อยแล้วนะครับนะต่อไปเนี่ยเวลาถนนพังอะไรนะครับเดี๋ยวอบตเขาเข้ามา จัดการนะครับของเราน้ำไฟมีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรื่องถนนทางเข้าออกนะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนะครับนี่ครับที่ดินของเรานะครับด้านหน้านะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยนะเนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จากนี้นะเนี่ยครับ แล้วเข้าไปอีกนิดนึงนะครับของเรานะครับหน้ากว้างติดถนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ16เมตรนะครับนะเนี่ยไปนี่16เมตรปลูกบ้านก็ถือว่าดีนะ16เมตรเนี่ย ปลูกบ้านแล้วก็ยังเหลือพื้นที่นะครับเอาไว้จอดรถนะครับแล้วก็ความลึกนะครับเนี่ย จากนี้ไปถึงด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณ26เมตรนะครับนะ นี่ครับของเราเนี่ยคือเราถมให้แล้วนะครับถมเท่าถนนเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดที่จะปลูกบ้านอยู่นะแนะนำนะครับถ้าซื้อแล้วนะครับถมเพิ่มหน่อยนะครับถมเพิ่มขึ้นมาอีกสัก50เซนนะครับจะสวยเลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวอบต.เขาเข้ามาทำถนนใหม่อะไรใหม่นะครับเดี๋ยวที่ดินของเราก็จะต่ำกว่าถนนแล้วครับก็จะไม่สวยแล้วนะครับ นี่ครับของเราประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็จากตัวเนี้ย ก็ไปนี่เลยนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ16เมตรนะครับความลึกก็ไปตามนี่นะนี่ครับแล้วก็ส่วนด้านในนะครับ ด้านในก็มีเจ้าของหมดแล้วนะเนี่ยครับเนี่ยนะมีบ้านหลังใหญ่อยู่ด้านในนะครับมีเจ้าของหมดแล้วนะครับเดี๋ยว วันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาก็มาทำ สวนนะครับดูแลต้นไม้นะครับ นะพื้นที่ของเรานะครับพื้นที่เล็กๆนะครับสำหรับคนที่ มีงบไม่มากนะครับจะหาที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ปลูกบ้านอยู่อาศัยเนี่ยถือว่าได้เลยนะครับ นะครับปลูกบ้านอยู่อาศัยก็โอเคแล้วนะนี่ครับน้ำไฟมีหมดแล้วนะครับ เนี่ยดีกว่าเราไปเช่าบ้านอยู่นะครับ อย่างน้อยเราซื้อนะครับมันก็ยังเป็นของเรานะเนี่ยครับ เนื้อที่100 ตารางวาปลูกบ้านได้หลังใหญ่เลยนะครับ นี่ครับของเราตรงนี้นะครับนี่เนี่ยเสาเขตเรานะครับนะนี่เนี่ยเสาเขตเรา แล้วก็จากตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ไปตามนี้เลยนะครับเนี่ยนะ ก็คือหน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ16ด้านหลังก็กว้างเท่ากันนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังเรายังมีพื้นที่นะครับ เอาไว้ ปล่อยน้ำอย่างเวลาน้ำอาบน้ำใช้ประจำวันของเรานะครับเนี่ย แล้วก็ปล่อยตรงนี้เลยนะครับเนี่ยนะเนี่ย ส่วนตรงนี้นะครับเวลาเราซื้อนะเราอาจจะ ทำเขื่อนก็ได้แล้วแต่นะครับ นะปักเสากันดินพังลงมาครับทำเขื่อนให้ดีๆที่สวยเลยนะครับใช้ได้นะครับ เนี่ยนะครับของเราตรงนี้นะนี่ครับ จากนั้นก็มานี่เลยนะครับ ครับการเดินทางของเราก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับไม่ได้ไกลนะครับจากตรงนี้ถึงห้างเวสเกตก็อยู่ที่28 กิโลนะครับก็ถือว่าขับรถขับเข้ามานิดเดียวนะครับ เนี่ยครับผมให้ดูสภาพโดยรวมนะ เนี่ยสำหรับคนที่งบไม่มากนะครับแปลงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ หรือว่าท่านใดที่ ปลูกบ้านอยู่นะครับฝั่งตรงข้ามเรายังมีเขาเรียกว่าเป็นบึงนะครับเป็นบึงที่ทาง โครงการเขาขุดไว้นะครับเป็นบึงใหญ่เลยสวยด้วยนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับท่านที่ชอบตกปลานะครับก็เราก็ยังมีที่เอาไว้นั่งตกปลาได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะนี่ครับจะอยู่ฝั่งนี้ คุณลุงสวัสดีครับเห็นนั่งยิ้มยิ้ม
ครับสวัสดีครับ
<laughs> อันนี้น้ำบูนะครับอันนี้เหมือนจะอารมณ์ดีนะครับเหมือนคนถูกหวยกินยังไงไม่รู้ <laughs> แต่หวยออกไปนานแล้วนะครับ นี่ครับนี่เพื่อนบ้านเรานะนี่ครับนี่บ้านหลังใหญ่นะครับ ก็มีคนอยู่นะครับ นี่ผมพามาดู ที่เป็นบึงนะสำหรับคนที่อยากจะตกปลานะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหมบ้านนี้ครับฝั่งนี้เขาจะได้เปรียบ ฝั่งนี้เขาจะทำเป็นศาลานะครับศาลาเอาไว้นั่งพักผ่อนนะครับนะ นี่เห็นไหมครับ นี่เลยนี่ครับ ได้บรรยากาศดีเลยนะ เนี่ยฝั่งนี้จะเหมาะมากนะครับ นี่นะครับ ด้านแถบโน้นนะครับจะมี เจ้าของนะเนี่ยครับเขาซื้อไว้แล้วก็ทำเป็น ที่ นั่ง พักผ่อนนะครับโอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ นี่ นี่ครับนั่นคือฝั่งตรงข้ามเรานะครับนะนี่เขามีเรือไว้ปั่นเล่นนะครับ เนี่ยเราวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเราก็ยังมาหาปลาตัวนี้ได้นะครับ ครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูทาง เข้ามานะครับนะ ครับตอนนี้ผมกำลังพาออกไปดูถนน ด้านนอกนะครับนะตอนนี้ นี่ครับส่วนนี้คือบ้านเพื่อนบ้านนะครับนะเนี่ย ผมปรับกระจกลงมานะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาซื้อแล้วนะครับเนี่ยทางเข้ามานะครับ ก็ทำล้อมรั้วลวดหนามนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ส่วนด้านบ้านหลังนี้ก็ ทำเป็นบ้านพักนะครับทำรั้วรอบขอบชิดนะครับ เนี่ยครับเพื่อนบ้านเราเยอะนะครับนะส่วนนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็มีเจ้าของหมดแล้วนะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งหลังนะครับเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยส่วนด้านนี้คือถนนเข้ามานะครับแล้วก็ถนนตัวนี้นะครับเรายกให้เป็น ของอบต.เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอบต.เขาก็ เขาเรียกว่าเอาเคลียร์ตัวนี้ออกแล้วก็เอาใหม่ มาทำเป็นถนนใหม่ครับ เมื่อวานนี้อบต.บอกแล้วนะครับว่าต่อไปถนนเราก็จะไม่ใช่แบบนี้แล้วนะครับ นี่แหละครับเราวิ่งมาปุ๊บเรามาเจอแยกด้านหน้านะนี่ด้านหน้า เนี่ยด้านหน้านะครับนี่ก็มีบ้านหลังใหญ่ไหมนี่นะครับ นี่ ครับข้างในก็เพื่อนบ้านเยอะแยะเลยจากนั้นปุ๊บนะครับแล้วก็เดี๋ยวออกนี่นะครับนะ เนี่ยพอไปนี่ครับวิ่งตรงออกไปเลยครับไปด้านหน้านะครับจะเป็นถนน หมายเลข3017แล้วนะครับเนี่ยจากถนน3017นะครับปุ๊บย้อนกลับไปหาที่ดินของเรานะครับก็จะอยู่ที่850เมตรเองนะครับ นี่เห็นไหมนี่ครับเห็นไหมนี่ครับ เนี่ยเพื่อนบ้านเรานะ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับท่านที่มองหาที่ดินแปลงเล็กๆนะครับปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับน้ำไฟพร้อมเนี่ยถือว่าแปลงนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ งบไม่มากด้วยนะครับ เนี่ยช่วงทางที่เราเข้ามานะนี่ครับ อันนี้ก็จะ มีบ้านคนเป็นระยะระยะระยะนะครับเนี่ยบ้านหลังใหญ่นะ เนี่ยพอออกมาใกล้ถนนนะครับวันนี้บ้านคนก็จะหนาแน่นขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่ไหมครับนี่ นี่นะครับอันนี้คือ ด้านหน้านะครับด้านหน้าถนน นี่ครับด้านหน้าเห็นไหมเนี่ยครับที่ด้านหน้าเลยนะก็คือถนนเส้น3017นะครับ ที่รถวิ่งผ่านเมื่อกี้นะนี่ครับ นี่นะครับอันนี้คือทางเข้านะครับนะนี่ครับ นี่นะครับถ้าเราวิ่งไปนี่ครับเราจะไปทางวัดไทรใหญ่นะครับจากตรงนี้ไปถึงวัดไทรใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ9กิโลนะครับนี่นะนี่ครับแล้วก็ทางนี้นะครับ ก็ไปถนนหมายเลข346นะครับเข้ามาจาก346ปึ๊บเลยนะครับเข้ามานี่นะครับ แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะครับนะเนี่ยเข้าไปนี่นะครับ ครับจาก346นะครับไปถึงที่ดินของเรานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ2กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับถนนหมายเลข3017ตรงที่ผมยืนอยู่นี่เข้าไปถึงที่ดินของเรานะครับก็จะอยู่ที่850เมตรนะครับเนี่ยครับตรงๆเข้าไปนี่เลยนะครับนะ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับนัดผมล่วงหน้านะครับบอกว่าอยากจะชมที่ดินแปลงเนื้อที่91ตารางวานะครับอยู่พิกัดอยู่ช่วงประมาณวัดยอดพระพิมลนะครับแจ้งว่าตรงวัดยอดก็ได้นะครับเดี๋ยวผมมารับตรงพิกัดนะครับเพราะว่าพิหมุดตัวนี้ถ้าผมปักให้ปุ๊บเนี่ยมันจะพาเข้าไปทางเก่าดั้งเดิมเลยนะครับลัดป่าลัด เดี๋ยว FC จะงงอย่างนะครับนะเนี่ยครับก็คือปักหมุดไปที่วัดยอดก็ได้นะครับเดี๋ยวก็เส้นทางเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ